ตัวอย่าง สี่จุดหกห้า นะครับ จงแสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับเพิ่มนะครับ วิธีทำนะครับ คราวนี้จะจะแสดงนะครับโดยใช้ใช้การคำนวณอัตราส่วนนะครับ นั่นก็คือจะดูว่า เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วน เอ เอ็น เนี่ย มันมีค่าเป็นยังไงนะครับ ในที่นี้ตัวลำดับคือลำดับนี้นะครับ ลำดับนี้ n ส่วน n บวกหนึ่งดังนั้นเราก็จะแทน n ด้วย n บวกหนึ่ง สำหรับพจน์นี้นะครับ อ่าก็จะได้ n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวเศษเนาะตัวส่วนคือ เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น ก็คือ n ส่วน n บวกหนึ่งนั่นเองอ่า ทีนี้พอเศษส่วนมันซ้อนกันแบบนี้ไอตัวข้างล่างนะครับก็กลับขึ้นไปคูณได้ ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือ n บวกสองนะครับ คูณกับตัวนี้แต่ว่าต้องกลับเศษเป็นส่วนด้วยนะนั่นก็คือ n บวกหนึ่งส่วนด้วย n นะครับ อ่าตัวข้างบนนี้เอามาคูณกันก็จะได้เป็น n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนตัวข้างล่างตัวข้างล่างตัวข้างล่างสองตัวนี้คูณกัน ก็จะได้เป็น n กำลังสองบวก สอง n นะครับ ทีนี้แยกเทอมออกมาเป็นสองส่วนส่วนแรกเป็น n กำลังสองบวก สอง n อ่าตัวส่วนเท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือเลขหนึ่งนะตัวส่วนก็เท่ากัน อ่า สังเกตว่าสองตัวนี้หารกันได้หนึ่งนะครับ ดังนั้นค่าที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก สอง n นะครับ อ่าอันนี้เป็นจริงนะครับสำหรับทุกๆ n ที่เป็นจำนวนนับและแน่นอนว่าตัวเนี้ยทั้งหมดนี้เลยจะต้องมีค่ามากกว่าหนึ่งแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันมีเทอมนี้พ่วงขึ้นมา อ่า ค่ามันก็เลยต้อง มีค่ามากกว่าหนึ่งนะครับ พอเป็นแบบนี้ ก็สรุปได้เลยนะครับดังนั้น ดังนั้นนะครับ เอ เอ็น บวกหนึ่งส่วน เอ เอ็น มีค่ามากกว่าหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆจำนวนนับ n นะครับ ดังนั้นดังนั้น นะครับดังนั้น ลำดับนี้นะครับ เป็นลำดับเพิ่ม เป็น ลำดับเพิ่มนะครับ